สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้จะมาพาทุกคนนะคะ ให้ดูทีวีแบบว่าทำให้แขนเล็กนะจ๊ะทำให้สะบักแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำให้ เอล เอส ไปด้วย นั่งดูทีวีอยู่บ้านก็ได้ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ให้ทุกคนนะคะ จะเป็นนี่นะคะ นั่งนั่งทับนั่งทับขาเขาเรียกว่าอะไรอะพับเพียบไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยนั่งนั่งท่านี้ทำไมอยู่ๆก็จำไม่ได้ นั่งท่านี้ทุกคนค่ะระหว่างดูทีวีใช่ไหมบนเตียงก็ได้ ให้คุณยกแขนขึ้นมานะคะ กดไหล่ลงไปที่หัวไหล่ที่สะบักให้ดีนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกแขนตัวเองขึ้น ค่อยๆดันขึ้นนะคะ อย่าให้หลังแอนนะขมิบตูดเอาไว้ แล้วก็วางลงมา หันซ้าย หันขวา อย่างนี้ขึ้นไปดูทีวีก็ทำไปทุกคน ทำไป ก่อนที่คุณจะแบบนอนกัน คุณนั่งดูทีวีตอนเย็น ทำท่านี้ไปค่ะ คุณจะได้แขนเรียว สะบักแข็งแรงนะคะ ลดการปวดคอ แล้วก็เอวเป็นตัว เอส แน่นอน ทำวนไปไม่ต้องไปนั่งนับมันนะคะ ว่าเฮ้ยทำมากี่ทีแล้ว ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะทุกคน ทำไปเรื่อยๆ มันทำที่ไหนก็ได้ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูทีวีไป คุณจะดูอะไรก็ได้ ทำไปเพลินๆ แค่มืออย่าหยุดทำนะคะ ให้มันรู้สึกพอ วนไป เห็นปะ ตึง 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 แขนคุณจะเล็กลงนะคะ แล้วก็เอวคุณก็จะเป็นตัว เอส นะคะ แล้วก็สะบักก็จะแข็งแรงขึ้น โอเค ลดอาการพวกปวดไหล่ปวดคอเล่นโทรศัพท์เยอะได้ดีด้วยค่ะ